จาวาเขียนในโปรแกรมอะไรได้บ้าง javac dot exe Compiler ของจาวาเป็นคำสั่งที่ใช้คอมไพล์ตรวจสอบไวยากรณ์ของโปรแกรม โดยการแปลงไฟล์ source code ให้เป็นไฟล์ byte code ที่เป็นคลาสของ Java java dot exe Interpreter ของ Java เป็นคำสั่งที่ใช้ในการรันไฟล์ byte code ที่คอมไพล์แล้วให้ทำงานตามคำสั่งของโปรแกรม Apple Tree Viewer dot exe Apple Tree Viewer เป็นคำสั่งที่ใช้ทดสอบและรันโปรแกรม Applet javadoc dot exe ผลิตเอกสารของคำสั่ง เอ พี ไอ ใช้สร้างเอกสารของ Java เอ พี ไอ ในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล จาก source code ของ Java java p dot exe การแยกและถอดไฟล์ของ Java และพิมพ์ออกมาเป็นตัวแทนของโค้ดไบต์ jdb dot exe Debugger ของ Java ใช้ในการตรวจสอบข้อผิดพลาดในโปรแกรมพร้อมรายงานข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น